สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร หรือว่าไอ้หนุ่มแดนปลาดิบขนาด 13 ตันครึ่งครับ New Komatsu PC 130-10mo หรือว่า M0 ตัวท็อปครับ แกะกล่องมาร้อนๆเลยนะครับ ลงเมืองบุรีรัมย์ เปิดบ่อเก่า ขยายบ่อพี่น้อง โทษที ขยายบ่อ รถวิ่งกันสาม โอ้ สี่คันตัวนี้ ไปกลับประมาณ 1 กิโล สดๆเลยครับ ถือว่าสดจากศูนย์ Komatsu เลยครับ โอ้ ไม่ถอดด้ามก็ว่าได้ มา วงสวิงนี่ 11 รอบต่อนาทีนี่ ดังฟืดฟืดอยู่ครับ ราคาดินน่าจะ 250 บาท ต่อเที่ยว รถขุดก็ 80 80 90 ประมาณนี้ครับ ค่าตัก รถดำก็ประมาณ 104 105 103 หักค่านายหน้าไป 20 คำนวณเอาครับ บักเก็ตหรือว่าบุ้งกี๋ อยู่ที่ 0.63 ลูกบาศก์เมตร หรือว่า 0.63 คิว อ่ะ 175 พี่น้องไปแล้ว JO 74 ก็มี FRR มีสมอ มีฟุตโซ่ด้วยเนี่ย โอ้ กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ไม่มี ใบแท็ก 70 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 1 ตัวครับ บูมอาร์มไม่ได้เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ ไม่มีสามแฉก ใช้เครื่องยนต์ Komatsu นี่แหละครับ 4 สูบ เทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ เทอร์โบชาร์จ โอ้ ฉีดแบบ ดูจะกึ่ง direct กึ่ง common rail หรือเปล่าครับนะ <laughs> แต่ดูแล้วก็ common rail นี่แหละครับ รีดมาได้93 ตัวครึ่งนะครับวัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที โอ้ชุดแพก็กระทัดรัดดี มีระบบคอมแทร็ก ติดตามทางดาวเทียมหรือว่า อินเทอร์เน็ตได้ครับ ดาวมา 330,000 ส่งก็ ส่งวันประมาณ 2,000 นิดๆครับ ไม่คิดเป็นวันตกใจนะ วันละ 2,000 นิดๆนะพี่น้องไม่ธรรมดา <laughs> คิดให้เป็นวันเลย ฝนจะตกแดดจะออก ก็ต้องมีให้เขานะครับ ถือว่าเราเช่ามา ง่ายๆ จนครบ4 ปีนะถึงเป็นของเรา นะครับประมาณนี้ ตัวนี้ serial อยู่ที่72คันที่72ของไทย บุรีรัมย์ก็มี2คันครับ ปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่สำหรับรุ่น10ใช้ E20 ได้ ก็ประหยัดเชื้อเพลิงกว่ารุ่น8ครับ น่าจะอยู่ประมาณวันละ 2,000 ถึง 2,500 สายแบกหน่อย รถดำเกษตรครับ หลอดไฟมี1 2 3 4 5นะครับ5ดวงด้วยกัน เฟรมเป็นตัว X PM 7,000 ชั่วโมงพี่น้อง ทุกๆ500 ชั่วโมงเดี๋ยวจะมีช่างมา PM ครับช่างโคมัสึ มาเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็ ทุกๆ1,000 ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินโปะสวิง ถ้า500 ชั่วโมงก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับใช้12 ลิตรครึ่งนะครับ โอ้ ท้องอ่างถือว่าท้องอ่างใหญ่ ถึงใช้น้ำมันเยอะ เหงื่อเข้าตาพี่น้อง โทษที
เจ้าของรถยังบ่ให้เลย <laughs> อุ้มจี 6163
โอ้โห
เขาโทรมาหาผมอย่างไรเลยพี่ชาติ
อ่ะ
พี่ชาติเขาเบิ้งคลิปพี่ชาติแล้วเขาโทรมาหาผมอย่างไรเลย
ดี
ถามว่าดาวเท่าไหร่
อ๋อ
ผมบอกโอ้มันเป็นลูกค้าเก่าดาวหากันเขาว่าคือดาวได้สินะ
ผมเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ก็ได้ขอให้ statement แน่นๆได้คือกัน
แมน
นะครับมันจะดาวรถ
ใช่ statement เดินมาดีๆ
เดิน statement ดีๆพี่น้องเดินบัญชีนะครับ จริงรถขุดก็ดาว 10% นะครับ ทุกค่ายเลย ชอบค่ายไหนก็จัดไป
ช่วงนี้รถมันเยอะ
<laughs>
ตอนแรกผมว่าจะเอาซานี่นะตอนแรก
อ๋อ
มันเลือกระหว่างโกเบ ซานี่มันปล่อยดอกเบี้ยเนาะ
แม่น มาชมมุมนี้ต่อครับ สดทั้งคู่พี่น้อง ไม่ เจอเจ้าฟุโซ่ด้วย ฟุโซ่ไฟเตอร์ตัวนี้ ออกอูไหนเอ่ย ไฟเตอร์เขาทำสีทำสี สีเขียวใบตองอ่อน ตัวนี้เครื่องยนต์น่าจะ210พี่น้อง ฟุโซไฟเตอร์ ราคาฟุโซก็อยู่ประมาณ 700,000 ครับเต็มที่ ผ่าน พาพี่น้องมาดูรถขุด หลายๆค่าย ของใหม่ครับของใหม่ วันนี้ต้องเอาให้ได้ประมาณ แต่ว่าลงงานสายครับจะเที่ยงแล้ว ได้สัก50เที่ยวก็โอเคครับ ดูระบบการทำงานก็ หรือว่ารูปทรงองค์เอวก็ รอดีพี่น้อง สำหรับเจ้า komatsu ก็จะมีฟันนะครับมีฟันให้ใช้ตลอดชีพเลยเนาะ <laughs> ฟันไม่ต้องซื้อพี่น้องนี่ถือว่าโปรดีนะ ฟันนี่เบิกได้ครับทุกๆ500ชั่วโมง นะครับ จะเอาฟันมาให้ นั่นก็คือข้อดี ให้บุ้งกี2อันบ่ โอ้แถมบุ้งกีกันโอ้แถมบุ้งกีด้วยพี่น้องนะ แล้วก็ประกัน ประกันอะไหล่9อย่างถึง 7,000 ชั่วโมงครับ ไม่ว่าจะเป็นบูมอาร์มแตกร้าวเปลี่ยนให้ใหม่ ชุดแพ เครื่องยนต์ตัวเดินพังเปลี่ยนให้ใหม่ปั๊มนะครับ แล้วก็โป๊ะสวิงนะครับโป๊ะสวิงมอเตอร์สวิงจอยนี่ ก็มีปัญหาเปลี่ยนให้ฟรีครับ เครื่องยนต์ นะครับ นั่นคือ จุดเด่นนะครับที่ทำให้การตลาดนั้น ไปได้ครับ แล้วก็ผู้บริโภคก็เห็น ส่วนใหญ่ก็เหมือนกันครับนะ PM นี่สำคัญ นะครับ บางค่ายก็ PM น้อย บางค่ายก็ PM เยอะ บางค่ายนี่10,000เลยนะ นั้นเวลาซื้อรถขุดก็ลองเช็คดูว่า PM กันเท่าไหร่ นะครับ ดูการเปิดขยายบ่อพี่น้องนี่ขุดสระได้สวยมากครับ สระเล็กๆแต่สวย ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานไร่ทวีทรัพย์ ครับหรือว่าเสียแปด จัดให้ บูมอาร์มนี่ตกไป7.6 เมตรนะครับ ถือว่ายาวทีเดียว แม่ สวิงแต่ละทีนี่ดังเหมือนกันนะฟืดฟืดครับแม่ เพราะว่าเอวใหม่ เฟรมก็เชื่อมนะครับเชื่อม แผ่นเหล็กตรง ล้อนำเพื่อกันอ้า เสริมเหล็กเหมือนกัน ประกอบเมืองไทยครับชลบุรี ดูแลโดยวิศวะญี่ปุ่น komatsuก็ครบรอบ100 ปีครับ ก่อตั้งหรือว่ารถขุดมา100 ปีครับถือว่า โอ้ถือว่าอันดับต้นๆของโลกแล้วครับเจ้า komatsu หรืออาจจะเป็น ค่ายแรกของรถขุดหรือเปล่าสมัยก่อนเป็นบูไซรัสนะครับ บูไซรัสกับ komatsu บูไซรัสก็ของอเมริกาครับมีหุ้นส่วนกัน แล้วก็ตั้งแต่นู้15 HT นะพี่น้อง <laughs> อ๋อ175นี่จัดจานในย่านนี้ โอเค 13 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันพี่น้อง ผมชาติ เจริญทรัพย์ต้องขอจบด้วยเจ้า Komatsu PC130-10mo ตัวท็อป แกะกล่องมาลงเมืองบุรีรัมย์นะครับ ทีมงานไร่ทวีทรัพย์ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ